สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราคงยังต้องพูดกันต่อถึงไอ้เรื่องปลอมไม่ปลอมแต่ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าปลอมหรือไม่ปลอมละมันยอมรับกันแล้วว่าน่าจะปลอมจริงๆนั่นแหละแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ฝั่งไหนปลอมฝั่งแอนตี้สาวิตรีหรือฝั่งสาวิตรีเองปลอมง่อยๆเพื่อให้คนจับได้และทำให้หนูนาเยอรมันหน้าแหก ไปฟังความคิดเห็นของ สิบจี กันค่ะ
ตอนนี้มันมีกระแสเรื่องปลอมช่อง แต่ดูแล้วเนี่ย ดูเมื่อคืนดูดีๆแล้วน่าจะช่องปลอมนั่นแหละแต่ถามว่าใครปลอมหรือสร้างประเด็นนี้เนี่ย อันนี้ต้องไปหาดูกัน อืมต้องไปหาดูกันว่าใครปลอมช่องแล้วใครที่เป็นคนสร้างประเด็น อืมใครที่ พยายามจะประเด็นนี้แต่ช่องถามว่าปลอมไหมช่องปลอมครับไอ้คนปลอมมันก็เสือกไม่เนียนด้วยเลย ไอ้คนปลอมก็เสือกไม่เนียน คือ ไอ้คนปลอมเนี่ยตั้งใจให้คนไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้นะ
ค่ะอย่างที่ดิฉันบอกไปนะคะว่าดราม่ามัน มันเบี่ยงประเด็นไปอีกอย่างหนึ่งแล้วนะคะคือตอนนี้ ปลอมหรือจริงไม่ใช่ประเด็นหลักในดราม่านี้นะคะ เพราะว่าแทบจะทุกคนดิฉันไม่ใช้คำว่าทุกคนนะคะแทบจะ แทบจะทุกคนยอมรับว่ามันปลอม ช่องน่ะปลอมแน่ๆแต่ใครปลอมซึ่งดิฉันก็บอกว่าใครปลอมอันนี้เราบอกไม่ได้แต่เห็นมีคนออกมาดิ้น ในเรื่องที่มีการชี้ว่าอันนี้มันช่องปลอมนะไม่ใช่ช่องจริงก็มีคนฝั่งแอนตี้สาวิตรีออกมาดิ้น แต่อยู่ๆ สิบจี ก็เอาเรื่องนี้มาพูดยอมรับว่าช่องเนี่ยมันปลอมจริงแต่คนปลอมเนี่ยไม่เนียน และคำพูดประโยคสุดท้ายก่อนที่ดิฉันจะตัดมาเนี่ย มันมีลักษณะเหมือนกับว่าเหมือนคนปลอมจงใจให้รู้ว่าช่องปลอม เหมือนกับเป็นการขุดบ่อล่อปลา ให้ฝั่งแอนตี้สาวิตรีเอาไปเล่น แล้วก็ค่อยออกมาตีว่าช่องปลอมทำให้ฝั่งแอนตี้สาวิตรีหน้าแตก ดิฉันมองว่าคำพูดของ สิบจี ในช่วงนี้รวมกบาลทั้งหมดเนี่ยก็คือ อยากจะให้คนมองว่าเป็นฝั่งโทษค่ะ เป็นฝั่งสาวิตรีเองหรือเปล่า ที่ปลอมขึ้นมาเพื่อจะขุดบ่อล่อปลา แล้ว ในที่สุดก็จะมีคนส่งไปให้ทางฝั่งแอนตี้สาวิตรีเล่นสาวิตรี แล้วก็จะหน้าแหกเองเพราะว่าคนปลอมปลอมไม่เนียนมันจับโป๊ะได้ง่ายแล้วก็สามารถจะยืนยันได้ว่าน่าจะช่องปลอมจริงๆ
ตั้งใจให้คนรู้หรือเปล่าว่าปลอมช่องก็ไม่รู้นะปลอมไม่เนียน ตายมามากินตำถาดมา ตำถาดไก่ทอด สั่งข้าวครับ ปลอมไม่เนียนไปเรียนมาใหม่ <laughs> พี่ลิซ่าเนี่ย ตอนแรกเราก็ไม่ได้สังเกตนะไม่ได้สังเกตนะ แต่พอเขาบอกว่าช่องปลอมเราก็ไปสังเกตแล้วเออว่ะมึงปลอมให้คนจับได้ยังไงวะเนี่ย ปลอมไม่เนียนเลย
ฟังมาถึงท่อนนี้แล้วก็จะชัดเจนนะคะว่า สิบจี พยายามจะชี้ให้เห็นว่า ปลอมเหมือนจงใจปลอมให้คนจับได้หรือเปล่า นั่นก็คือโยนไฟ โยนเผือกร้อนมาทางฝั่งสาวิตรีแล้ว จากที่ตอนแรกเผือกร้อนอยู่ในฝั่งแอนตี้สาวิตรี ว่าคุณปลอมพวกคุณทำการปลอมช่องเพื่อที่จะใส่ร้ายสาวิตรีใช่ไหม ตอนนี้ สิบจี มาพลิกสถานการณ์ว่าไอ้คนปลอมปลอมไม่เนียนเลยว่ะ ปลอมเหมือนอยากจะให้ถูกจับได้ว่าเป็นช่องปลอม ก็คือ สิบจี ก็โยนเผือกร้อนอันนั้นมาอยู่ในฝั่งสาวิตรีว่าพวกคุณปลอมกันเองหรือเปล่าเพื่อที่จะหลอกพวกฉันเอาละสิคะ เหมือนการแข่งปิงปองนะไอ้นี่ตบไปไอ้นุ่นโต้กลับตบกลับดราม่าเรื่องปลอมๆมักจะเป็นอย่างนี้อยู่เสมอเพราะเราจับไม่ได้ว่าใครปลอม เราจับไม่ได้จริงๆว่าใครปลอมใครเป็นคนปลอม ทีนี้พอจับไม่ได้ไม่สามารถที่จะตอนนี้เรื่องปลอมจริงๆเนี่ยมันยอมรับกันแล้วนะคะว่าช่องปลอม แต่ใครปลอมเนี่ยจับยากมากมันจับไม่ได้แล้วค่ะว่าใครปลอม ดังนั้น ในเมื่อเราทั้งสองฝั่ง ไม่ว่าแอนตี้สาวิตรีหรือฝั่งสาวิตรี ไม่มีใครมีหลักฐานที่จะบอกว่าฝั่งไหนปลอมเราต้องดูจากอะไร น้ำหนักจะไปทางไหนว่าฝั่งไหนปลอมเราต้องดูจากคนดิ้นเราต้องดูจากการ รับสารส่งสารดูจากคำพูด ดูจากความพยายาม ในคอมเมนต์อะไรหลายๆอย่างของคนทั้งสองฝั่ง เดี๋ยวตอนท้ายดิฉันจะมีให้ดูว่าดิฉันมองว่าน่าจะเป็นฝั่งไหนเพราะอะไร
ไม่แปลกที่ทั้งคนจะเชื่อไม่เชื่อ เหมือนนิทานเด็กเลี้ยงแกะโกหกซ้ำๆ ความน่าเชื่อถือมันก็ลดลง ไม่เชื่อก็ไม่ผิด ส่วนใครเชื่อก็อย่าเพิ่งไปด่าเขาจบ โอเค ใช่ใช่ใช่ อืม ตอนแรกถ้าดูแบบผิวเผินผิวเผินคนก็จะเชื่อใช่ไหม แต่พอไปสังเกตอย่างที่เขาพาสังเกตนั่นแหละ ฝั่งโน้นเขาพาสังเกตนั่นแหละ เออ สังเกตแล้วไปสังเกตโปรไฟล์ดีๆมันไม่ใช่ไง ไม่ใช่ อืม เขาไปสังเกตดีๆมันไม่ใช่ไง พอสังเกตดีๆมันไม่ใช่
ค่ะก็เป็นการยืนยันอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์นี้ของ สิบ จี นะคะว่า สิบ จี เองซึ่งเราต้องยอมรับว่า สิบ จี จะค่อนข้างจะไฮเทคมากในเรื่องการทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น สิบ จี ก็น่าจะได้สังเกตตามแล้วก็ เหมือนกับออกมารับรองได้แล้วว่าโปรไฟล์มันต่างกันมันเป็นของปลอมจริงๆนะคะ แต่ตอนนี้ประเด็นมันไม่ได้อยู่ที่ ช่องที่ไปเม้นเนี่ยมันช่องจริงหรือช่องปลอมแทบจะทุกคนอีกครั้งนะคะที่ใช้คำว่าแทบจะทุกคนยอมรับว่ามันเป็นช่องปลอม แต่มันถูกตีกลับด้วยการที่ว่าแล้วฝั่งไหนล่ะปลอม ดิฉันเอาการเปรียบเทียบรูปโปรไฟล์จากการที่มีการจับผิดว่าเป็นช่องปลอมมาให้ดูชัดๆมาเทียบข้างกันแม้ว่าอันของจริงจะดูใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งอันของปลอมภาพมันจะเล็กกว่าแต่ให้ดูความ กว้างความแคบของมุมกล้องของกล้องนะคะเราจะเห็นว่า ช่องจริงเนี่ย ในวงกลม ศีรษะของสาวิตรีจะไม่ติดขอบ มันจะเห็นมุมกว้างกว่าด้านข้างด้านหลังด้านบนจะเห็นกว้างกว่าในขณะที่ของช่องปลอมเนี่ยศีรษะจะติดขอบวงกลม แล้วก็ด้านข้างด้านอะไรมันจะแคบกว่าซึ่งคนปลอมอาจจะ รีบทำหรือว่ามือยังไม่ถึงหรืออะไรยังไงก็ตามที ก็เลยทำให้ จับได้ง่ายว่ามันคนละมันเป็นภาพเดียวกันแต่มันเหมือนกับว่ามันตัดออกมามันเป็นอะไรที่ ไม่ตรงกันความกว้างของมุมกล้องของภาพมันต่างกัน ก็เลยสามารถยืนยันได้ว่าเป็นช่องปลอมจุดนี้แหละค่ะที่ สิบ จี ใช้มาโยนเผือกร้อนมา ฝั่งสาวิตรีว่า ปลอมไม่เนียนเลยปลอมเหมือนจงใจจะให้จับได้ว่าปลอมตกลงฝั่งไหนทำกันแน่ถ้าเรา ตีความวิเคราะห์คำพูดของ สิบ จี สิบ จี กำลังโน้มน้าวให้เข้าใจว่าฝั่งสาวิตรีนั่นแหละปลอมมาหลอกให้พวกเรา ขุดบ่อล่อปลาพวกเราให้พวกเราหน้าแหก แต่ดิฉันบอกว่าในเมื่อเราไม่สามารถจริงๆที่จะชี้ได้ว่าตกลงเป็นฝั่งไหน ไม่สามารถจะไปหาว่าไอ้คนปลอมเนี่ยจริงๆแล้วมันคือใครก็จะบอกฝั่งไม่ได้ใช่ไหมคะเราก็ต้องดูจากพฤติกรรม พฤติกรรมแบบนี้ค่ะอย่างที่ดิฉันบอกว่าแทบจะทุกคนนั่นก็คือว่ามีบ้างบางคน ไม่เชื่อว่าปลอมพยายามจะยืนยันว่ามันเป็นช่องจริง ค่ะอันนี้สดสดร้อนๆคุณอิชบินจ๋าฉันขออ่านอย่างนี้กันคือฉันชื่อจ๋าฉันคือจ๋า คนนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น เอฟ ซี เหนียวแน่นของไอไหลนะคะ ก็เข้าไปเม้นดิฉันเห็นหลายครั้งและทุกครั้งที่ไปเม้นที่ไหนก็ตามทีก็จะด่าสาวิตรีตลอด ก็เข้าไปเม้นสดสดร้อนๆในขณะที่ในขณะ ที่ สิบ จี เองเนี่ย บอกว่ายอมรับว่ามันเป็นช่องปลอมอิชบินจ๋าเนี่ยก็ยังอุตส่าห์บอกว่า แต่คิดว่าน่าจะเป็นช่องจริงมากกว่าอย่างคือพยายามไปยืนยันว่า ฉันไม่เชื่อนะ ว่ามันปลอมฉันเชื่อว่ามันจริงฉันเชื่อว่ามันจริง นั่นก็คือว่าเห็นไหมคะ ขนาดมีการรับกันแล้วว่าปลอมก็ยังมี หลายคนยังพยายามจะบอกว่ามันเป็นจริงนะนิสัยสาวิตรีต้องเป็นแบบนั้นสาวิตรีเป็นคนแย่แบบนั้นคือไม่ยอมเชื่อว่าอันนั้นเป็นช่องปลอมทั้งที่มีการชี้ให้ดูชี้จุดแล้วนะคะ อันนี้สดๆร้อนๆในช่องของ สิบ จี ที่ที่คุณ อย่างที่ที่ฉันบอกว่าได้ภาพมาภาพหนึ่งมีคนแคปตรงช่วงนั้นมาที่มีคอมเมนต์ของสาวิตรีแต่ข้างบนภาษาที่เขียนนะเป็นภาษา เอ่อดิฉันเช็คแล้วเขาแนะนำว่าเป็นให้ไปดูที่ภาษาดัตช์ก็คือภาษาเนเธอร์แลนด์ของชาวเนเธอร์แลนด์นะคะ เอ่อ Abonneren ดิฉันไปเจอเป็นดานูอันนึงแล้วก็เป็นแต่ที่แอปพลิเคชันแนะนำก็คือว่าให้ไปดูจากภาษาดัตช์ ดิฉันไม่รู้ว่าเอ่อชาวดัตช์ส่วนหนึ่ง ใช้ภาษาเยอรมันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงคือไม่รู้ว่าคุณจ๋าแต่ Ich bin เนี่ยเป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาเยอรมันแหละแต่ไม่รู้ว่าในดัตช์ก็ใช้แบบนี้เหมือนกันหรือเปล่าที่ฉันจะบอกก็คือไม่รู้ว่า คุณคนนี้ที่เป็นเม้นในช่อง สิบ จี ว่าไม่เชื่อหรอกว่าเป็นของปลอม เป็นคนเริ่มทำอะไรขึ้นมาหรือเปล่าเพราะว่า เออ เหมือนกับเขาก็เข้าไปแคปไว้เหมือนกันไอ้ภาพที่เป็นภาษาดัตช์อันนั้นน่ะ มาจากคุณคนนี้หรือเปล่า เขาเป็นคนเยอรมันเขาอยู่เยอรมันหรืออยู่เนเธอร์แลนด์ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการขบวนการนี้หรือเปล่านี่ดิฉันไม่ทราบนะคะเดาจากเรื่องภาษาแค่นั้นเองค่ะเดาจากเรื่องภาษาแต่เห็นความพยายามของเขาที่จะ ตำหนิติเตียนดาทอและป้ายสีสาวิตรีแล้วก็มีความรู้สึกว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการปลอมช่องนี้ด้วยหรือเปล่า ถึงออกมายืนยันว่ามันเป็นช่องจริง ใครที่ทำผิด และพยายามจะกลบเกลื่อนก็จะต้องออกมาปฏิเสธออกมาอะไรแบบนี้เข้าใจ action อย่างนี้ไหมคะ พอมีเรื่องอะไรผิดขึ้นมาแล้วเขายังไม่ทันเอ่ยถึงอะไรเลยออกมาดิ้นเนี่ยคนจะต้องมองมึงดิ้นทำไมเนี่ยมึงดิ้นทำไม เหมือนอย่างกรณีถัดไปค่ะ ดิฉันพูดว่าช่องปลอมแต่ไม่ได้ระบุเลยว่าใครปลอมเพียงแต่บอกว่าช่องน่าจะปลอมแน่ๆแต่ใครเป็นคนปลอมเราไม่รู้ คนที่ออกมาดิ้นก็คือหมูน้อยหมูน้อยมีส่วนอะไรหรือเปล่าหรือเป็นคนที่ส่งอันนี้ให้หนูนาไปเล่นแล้วหน้าแหกก็เลยต้องออกมาเดือดร้อนแต่ดิฉันเชื่อมั่นว่าหมูน้อยไม่น่าจะได้ปลอมช่อง ไม่ได้ไม่น่าจะเป็นคนทำ แต่อาจจะรู้ว่าใครทำอาจจะพอรู้ว่าใครทำนะคะ เพราะเขามีกลุ่มไลน์กลุ่มลับของเขาที่คุยกันมีหลายช่องหลายอะไรที่ไปรวมหัวคุยกัน เราก็ไม่รู้เบื้องหลังตรงนั้นหรอกค่ะ ทีนี้หมูน้อยออกมาดิ้นมาโวยวายเรียกให้ดิฉันไปดูว่า ช่องปลอม ให้มาดูปลอมหรือยานอย่างนู้นอย่างนี้นั่นก็คือว่าตัวหมูน้อยพยายามจะยืนยันว่ามันเป็นช่องจริงมันเป็นช่องจริงดิฉันจึงบอกว่า เนี่ยดิ้น อย่างที่บอกว่าเราจับไม่ได้หรอกว่าใครเป็นคนทำกันแน่อยู่ฝั่งไหน เพราะฉะนั้นต้องจับจากพฤติกรรมใครที่ออกมาดิ้นหนักๆก็น่าสงสัยกลิ่นตุๆว่างั้นเถอะค่ะหมูน้อยออกมาดิ้นหมูน้อยออกมาดิ้นแล้วยังไม่พอมีอีกคนหนึ่งดิ้นตามค่ะ คนที่ดิ้นตามแล้วหนัก กว่าหมูน้อยตรงไหนรู้ไหมคะ คือดิ้นแล้วน่าจะมีคนบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ช่องมันปลอมจริงนะเดี๋ยวพี่หน้าแหกอีกนะ เขาก็เลยลบโพสต์ชุมชนที่ไปเอามาจากหมูน้อยเนี่ย ลบออกซะอันนี้ยิ่งมีพิรุธหนักเข้าไปใหญ่ค่ะ ยิ่งมีพิรุธหนักเข้าไปใหญ่ ดังนั้นเนี่ย พอว่าเป็นช่องปลอมปุ๊บคนที่ดิ้นจะเป็นคนฝั่งแอนตี้สาวิตรีทั้งนั้น พยายามจะยืนยันว่ามันจริงทั้งที่คนของพวกคุณหลายคนก็ยอมรับว่าเออช่องปลอมว่ะ แต่ก็ยังพยายามจะบอกว่าช่องจริงนะเว้ยช่องจริงนะเว้ยคือต้องการที่จะ ทำลายสาวิตรีให้ได้ คอมเมนต์นั้นถ้าไม่มีการตรวจสอบหรือตรวจสอบไม่ได้ว่ามันเป็นช่องปลอมคนที่เสียหายคือใครสาวิตรีค่ะ เพราะไอ้ในคอมเมนต์ก็ลบไปแล้ว เมื่อเช้าดิฉันบอกว่ามีคนดิฉันบอกว่ามีคนมาบอกนะคะไม่ใช่ดิฉันบอกเองมีคนมาบอกว่าเขาเห็นตั้งแต่กลางคืนวันที่ยี่สิบสี่มีการคุยกันในกลุ่มไลน์ของพวกเขาแคปตรงนี้มาให้ดูแล้วก็ด่าทอกันโอ้โหนี่มันร้ายขนาดนี้เลยเหรออุ้ยนี่มันแย่มากเลย แล้วคนคนนั้นเขาก็บอกดิฉันว่า บังเอิญฝนตกฟ้าร้องเขาก็เลยเข้าไปดูตรงนั้นไม่ได้เขาไปดูวันรุ่งขึ้นวันที่ยี่สิบห้าเขายังเห็นคอมเมนต์นั้นอยู่ แต่เขาก็ไม่ได้แคปมาให้ดูนะคะ เขาไม่ได้แคปมาให้ดูว่ายังเห็นคอมเมนต์นั้นอยู่แต่เขาแคปแต่ คอมเมนต์ของ เอ่อพวกอืม เอ่อคอมเมนต์ของใครล่ะ พวกคุณแนนกล้าพวก เอฟ ซี ของแม่น้องที่ไปทักทายแล้วก็พยายามพูดว่าแม่น้อง เอ่อคงไม่อยากอะไรอย่างนี้คือพยายามพูดแก้ตัวให้คอมเมนต์ของสาวิตรี คนที่มาบอกดิฉันเนี่ย บอกว่าตอนเช้าเขาเข้าไปเขายังเห็นคอมเมนต์แม่น้องอยู่แล้วก็ยังเห็นคอมเมนต์ของ เอฟ ซี แม่น้องซึ่งเขาแคปมาให้ดูแต่คอมเมนต์ เอฟ ซี แม่น้องแต่ไม่ได้แคปคอมเมนต์ที่บอกว่ายังเห็นอยู่ของแม่น้องมาให้ดู ตรงนี้ก็มีอะไรแปลกๆอย่างหนึ่งนะคะแต่อย่างที่ดิฉันบอกมีคนมาบอกมีใครมาส่งข่าวสารอะไรดิฉันก็จะรับฟังและก็พูดในส่วนที่กลางๆว่ามีคนพูดอย่างนี้ว่าตอนเช้าก็ยังเห็นอยู่ ก็เลยคิดกันว่าคนที่ลบน่าจะมาลบทีหลังน่าจะเป็นแอดมินช่องและอาจจะเห็นว่ามันมันไม่ดีมันไม่งาม ทีนี้ดิฉันสงสัยว่า แอดมินช่องเนี่ยมี action เฉพาะตอนที่ อยู่ในไลฟ์สด หรือเปล่า สามารถจะเข้าไปลบทีหลัง ได้หรืออันนี้อันนี้อันนี้ฉันไม่ทราบนะคะ ต้องถามผู้รู้ว่า เพราะว่าคนที่มาบอกดิฉันบอกว่าต้องเป็นการไปลบทีหลังเพราะเขายังแคปมาได้ วันรุ่งขึ้นนั่นก็คือไลฟ์มันจบไปแล้ว วันรุ่งขึ้นเขายังแคปมาได้ แต่ตอนหลังเนี่ยไม่เห็นแล้วนั่นก็คือการลบต้องลบหลังจากที่ ลบหลังจากที่ไลฟ์สดเสร็จแล้ว ดิฉัน เอ่ยสงสัยว่าตัวตัวประแจเนี่ยยังมีสิทธิ์ทำได้หรือเปล่าดิฉันไม่มีประแจดิฉันไม่รู้ต้องให้คนที่มีประแจและเป็นประแจลองอธิบายดูนะคะ แต่ที่แน่ๆคนที่บอกว่ารุ่งเช้า ยังเห็นคอมเมนต์สาวิตรีอยู่ไม่ได้แคปมาให้ดูว่ารุ่งเช้าที่เข้าไปยังเห็นคอมเมนต์สาวิตรี แต่ว่ามีหลายคนที่มาคอมเมนต์ ใต้คลิปของฉันเมื่อเช้ายืนยันว่าเขาเฝ้าอยู่ตลอดและคอมเมนต์นั้นมันหายไปทันทีในขณะที่ไลฟ์สดไม่ได้ค้างอยู่จนถึงรุ่งเช้ามีสองคนพูดอย่างนี้ยืนยันนะคะดิฉันเอามาเล่าสู่กันฟังว่ามีคนพูดอย่างนี้มีคนยืนยันอย่างนี้ตัวดิฉันเองดิฉัน เข้าไปเม้น ป้าส้ม นิดหนึ่งไปเม้นคุณส้มนิดหนึ่งแล้วก็ฟังอยู่นิดหนึ่งปกติดิฉันพอไปเม้นแล้วเนี่ยดิฉันจะฟังอยู่แต่ว่าจะไปทำงานที่ช่องอื่นแต่หูยังจะฟังอยู่ก็ไม่ได้ดูว่ามีใครมาเม้นอะไรยังไงหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ดูจริงๆค่ะ แต่คนที่มาเล่าให้ฟังว่ารุ่งเช้ายังอยู่เขาบอกว่า ของดิฉันเนี่ยมันหลังจากเขานิดหนึ่งหลังจากคอมเมนต์สาวิตรีนิดหนึ่งแล้วดิฉันก็เข้าไปทีหลัง เดี๋ยวดิฉันไปเช็คดูว่าเป็นจริงหรือเปล่าจะได้ตรวจสอบว่าคนที่มาบอกที่พูดจริงไหมนะคะ แต่จะให้ดูว่าฝั่งไหนเป็นคนทำตอนนี้ต้องดูพฤติกรรมฝั่งไหนพยายามดิ้น ฝั่งไหนพยายามทำอะไรยังไงต้องดูพฤติกรรมค่ะแต่ถามว่ามีประโยชน์ไหมไม่มีประโยชน์หรอกค่ะมันแค่ตีปิงปองกันไปมา ดังนั้นดิฉันจะ ไม่ โต้ไม่เถียงวางเรื่องนี้น่าเบื่อมากจริงๆค่ะน่าเบื่อหยุดจบ แค่ตรงนี้ ใครจะเชื่อว่า เออฝั่งสาวิตรี ปลอมง่อยๆให้ถูกจับได้ แล้วก็จะได้ถือโอกาสแหกหน้า ขุดบ่อล่อปอให้หนูนาเยอรมันหน้าแหกอะไรอย่างนี้ก็ แล้วแต่จะเชื่อค่ะสิทธิ์ในการเชื่อไม่เชื่อเป็นของพวกคุณ คิดวิเคราะห์แยกแยะพิจารณากันเองค่ะ